รายการต่อไปพบกับเกษตรติดจอ
ทุกคนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใส่พันร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับสวยไหมครับยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของท่านผู้ชมนั่นก็คือรายการเกษตรติดจอครับคุณผู้ชมนะฮะพบกับผมเช่นเดิมพัศกรเสงล้ำนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการทั้งวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ด้วยขอบคุณมิรักแฟนเพลงด้วยนะครับที่โทรมาให้กำลังใจทางด้านหน้าไมค์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับรายการลูกทุ่งพัดร้อยนะครับ on air ออกอากาศหลายคลื่นความถี่ทางหน้าปัดวิทยุอยู่ปัจจุบันนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับต้องขออภัยด้วยบางทีเนี่ยนะคุณผู้ชมครับว่าขอเพลงกันเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เปิดให้เลยนะฮะเพราะว่าหน้าที่ภารกิจผมเนี่ยทั้งลงพื้นที่ด้วยนะฮะจัดรายการวิทยุด้วยแล้วก็นะผลิตรายการทีวีให้กับคุณผู้ชมแบบนี้ด้วยนะครับก็ถือว่านะผมและทีมงานก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันพอสมควรแต่เพื่อคุณผู้ชมเพื่อพี่น้องเกษตรกรครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าแค่คุณผู้ชมได้เห็นรอยยิ้มจากคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรเท่านี้ผมและทีมงานก็ได้กำลังใจอย่างมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับรายการเกษตรในจอของเราในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่เรียกว่าใกล้ๆกับพระธาตุบางพวนที่อำเภอเรียกว่าเมืองจังหวัดหนองคายนะฮะก็คืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับก็คือพี่น้องเกษตรกรที่นั่นปลูกผักกันก็เยอะครับปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวนะครับหรือแม้กระทั่งแตงโมคุณผู้ชมนะฮะแตงโมจะได้ผลขนาดไหนจะให้การตอบรับขนาดไหนกับพืชที่ฉีดลงไปครับผมสังเกตดูอย่างหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเข้าบ้านไหนลงบ้านไหนก็แล้วแต่ที่ได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยและมีขวดพัดร้อยนะครับตั้งอยู่นะฮะทางด้านหลังบ้านหรือว่าข้างๆกล้องฉีดยาหรือเรียกว่าถังฉีดยาแค่นี้เรามีความรู้สึกว่าผมเองก็มีความรู้สึกว่าดีใจนะฮะที่พี่น้องเกษตรกรนะฮะได้ใช้แล้วก็พัดร้อยเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเรารู้สึกว่าดีใจนะฮะที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยเพราะลึกๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับผมเองเนี่ยก็มีความคิดนะฮะอยู่ในใจอยู่แล้วว่าพลัดร้อยเนี่ยไปช่วยพี่น้องเกษตรกรได้อย่างแน่นอนสำหรับครอบครัวที่ยังไม่ได้กล้าตัดสินใจนะฮะใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยผม นะฮะอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเปิดใจดูครับคุณผู้ชมนะฮะได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยดูครับวันนี้เนี่ยนะครับผมเดินทางไปทั่วประเทศเดินทางไปพบพี่น้องเกษตรกรหลายท่านครับนะย่อมตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าพัดร้อยเนี่ยของเขาเนี่ยแน่จริงๆว่าอย่างนั้นนะครับเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับกับเคสแตงโมคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกแตงโมอยู่ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่วันนี้ผมอยากจะให้ดูเคสของบุคคลท่านนี้ที่ได้นำสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยไปใช้กับแตงโมดอกจะติดดกขนาดไหนและผลจะงอกงามขนาดไหนตามผมไปที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรามาที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะซึ่งมาตามหาผู้ใช้พัดร้อยกันนะฮะซึ่งผมดูจากฐานข้อมูลจากกรุงเทพมหานครนะฮะบอกว่าที่อุดรธานีโดยเฉพาะบ้านผือเนี่ยใช้กันเยอะนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่า ใครเอาไปใช้บ้างแต่ว่า โอ้โหทางค่อนข้างคารุโหดครับแล้วก็ไปดูกันว่าเห็นบอกว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่เอาพัดร้อยของเรามาใช้นะฮะเดี๋ยวตามไปดูที่แปลงกันเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมไปถามที่หมู่บ้านมาบอกว่ามาที่แปลงละนะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการเกษตรติดจอวันนี้เรียกง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับผมเดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานีอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าพูดกันภาษาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายคือตามล่าหาผู้ใช้พัดร้อยครับ <laughs> นะฮะเราตามมาโดยที่ยังไม่มีร้านเกษตรนะฮะแต่ว่าดูจากฐานข้อมูลลูกค้าจากกรุงเทพนะฮะแล้วผมก็เดินทางมาที่นี่กับทีมงานมาดูว่าที่นี่นะครับโดยเฉพาะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับที่ว่าใช้พัดร้อยกันอย่างมากมายเลยทีเดียววันนี้ผมมาถึงแปลงเกษตรแปลงนี้ครับก็เดินทางกันมายากพอสมควรครับเข้าป่ายางมาด้วยนะฮะไล่อ้อยมาด้วยนะฮะจนกระทั่งมาถึงที่นี่ เขาบอกว่าผู้ช่วยนะฮะท่านผู้ช่วยนะฮะได้เอาพัดร้อยมาใช้นะฮะผู้ช่วยน้อย นะครับผู้ช่วยน้อยบอกว่าเอาพัดร้อยมาใช้นั่นนะฮะ อยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยวไปถามกันเลยกันแล้วกันเพิ่งฉีดพัดร้อยเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะ รู้จักกันสักหน่อยผมข้ามไปได้ไหม
ได้ครับ
ได้เนาะท่านผู้ช่วยครับนะฮะ นะครับนี่เลยนะฮะท่านผู้ช่วยเมื่อกี้ผมพูดถูกไหมท่านผู้ช่วยน้อย
สมบูรณ์ชื่อ
เอาผู้ช่วยสมบูรณ์
ครับ
จริงๆก็คือชื่อง่ายๆว่าให้ผมเรียกว่า ท่านผู้ช่วยสมบูรณ์เลยเนาะ
ครับ
อ๋อนะฮะท่านผู้ช่วยสมบูรณ์คุณผู้ชมนะ
ซึ่งไม่มีการเตรียมกันมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อนเลยเมื่อกี้เห็นฉีดอยู่
ครับ
ฉีดอะไรอยู่ฮะ
พัดร้อยครับ
พัดร้อยเลยนะท่านผู้ช่วยนะฝนกำลังพรำๆนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะเอากันสดๆตรงนี้เลยท่านผู้ช่วยครับอ๋อท่านผู้ช่วยปลูกแตงมานานยัง
ปลูกมาหลายปีแล้วครับแต่แปลงนี้เพิ่งปลูกได้20
หลายปีแล้วเหรอ
กว่าวัน
แปลงนี้ได้20กว่าวัน
ครับ
นะฮะเพิ่งเริ่มต้นแล้วปลูกกี่แปลงอ่ะท่านผู้ช่วยครับ
ปลูกอยู่สองแปลง
2แปลงเหรอครับ
ครับ
อ๋อแล้วปลูกมาหลายปีแล้วด้วย
ครับ
นะฮะเป็นไงฮะพัดร้อยเนี่ยรู้จักได้ยังไงอ่ะ
ก็ดูทีวีครับ
เอาเหรอ
ลงที่ ตำบลคำบงเขาดูทีวีเขาเคยใช้
ตำบลคำบงเขาดูทีวี
ก็เขาแนะนำ
อ๋อเขาแนะนำมาให้ใช้อีกทีนึง
ครับ ครับ
นะฮะเป็นยังไงอ่ะท่านผู้ช่วยครับ รู้สึกว่าดีไหม
ดีครับมัน
เหรอ
รู้สึกว่ามัน ปลอดภัยดีมันใช้ง่าย ก็ไม่ได้ใช้เยอะด้วยปริมาณ
ครับผมปริมาณน้อยๆเองนะฮะแล้วเวลาเช้าๆอย่างนี้เลยนะคุณผู้ชมว่าฉีดเนี่ยถูกเวลามากเลยนะฮะ
ครับ
8:30 นตรงนี้นะซึ่งฉีดเสร็จละที่เราเดินทางกันมาตรงนี้นะฮะ 8:30 นท่านผู้ช่วยทั้งหมดตรงนี้เนี่ยนะกี่ไร่ฮะของท่านผู้ช่วยครับตรงนี้
ก็ประมาณ8 ไร่9 ไร่ครับ
โอ้โหถึงนู่นเลยเนาะ
ครับ
สุดไร่อ้อยเลยเกือบถึงไร่อ้อยนู่นเลยจอมปลวกนู่นไม่ถึงนะฮะนี่ฮะทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะลงทุนสูงไหมท่านผู้ช่วย
ครับถึงครับ ก็ประมาณสัก3-4 พัน
3-4 พันในการลงทุนไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
สังเกตดูท่านผู้ช่วยไม่ได้จ้างใครเลย
ครับไม่ได้จ้างเลย
ซัดเองคนเดียวเลยนะท่านผู้ช่วยครับ
สองคน
เป็นไงฮะ25 วันนี่มันต่างกันไปไหมมันต่างจากอดีตไหมท่านผู้ช่วย
ต่างครับ
ต่างตรงไหนบ้างท่านผู้ช่วยลองวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสินี่แตงเหรอฮะแตงอะไรฮะแตงโม
แตงโมครับ
อ๋อแตงโมนะฮะมันต่างยังไงมันเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้นกับแปลงนี้บ้างฮะท่านผู้ช่วยลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิฮะ ใช้พัดร้อยไปแล้วได้อะไรบ้าง
มัน ถ้า
อืม
ถ้าเราใช้ แต่ก่อนเราไม่ได้ใช้พัดร้อยมัน
อืม อืม อืม
เถามันจะไม่ยาวขนาดนี้มันจะ
อืมคือมันไม่โตไวขนาดนี้
ไม่เร็วไม่โตไว
ไม่ได้เลื้อยไวขนาดนี้ไม่ได้เลื้อยยาวขนาดนี้เต็มที่ประมาณไหนถ้า25
ครับ
วันนะนี่สมมติกอมันเนี่ยนี่กอมันใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่เม็ดมาอยู่ตรงนี้เลยแล้วเลื้อยมาตรงนี้
25 วันก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้
อ๋อ 25วัน
แล้วจะไม่เจอลูกเล็กๆอย่างนี้ด้วย
เอ้าเหรอ
แขนงก็จะไม่เยอะเนี่ยแขนงดูครับ
แขนงอย่างนี้เนี่ย
ถ้าแขนงเยอะก็ลูกก็คงจะเยอะครับ
ลูกก็ จะมาตามแขนงเลย
ตามแขนงครับจะมีลูกออกมาตามแขนง
ดูสังเกตดูหนึ่งหลุมนะฮะคุณผู้ชมครับ1 2นะฮะ
สาม
3
สี่
4 5นะฮะ
ห้า หกเนี่ยแขนงทั้งนั้นเลยหกเจ็ดเนี่ยตัวนี้ก็แขนง
นะนี่แขนง 6 นี่แขนงนะผมนับนี่แค่แขนงนะ ฮะ7นะฮะ8นี่ฮะ8
มีไปเรื่อยๆครับออกตลอดเลย
นี่ฮะ 8แขนง8ไปเรื่อยเลยฮะแขนงจะแตกไปเรื่อยนะฮะขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ย 9นะครับเนี่ยครับ9แขนงโอ้ยมันมาไกลมากเลยท่านผู้ช่วย
เนี่ย เห็นได้ชัดเจนเนี่ยแขนงมันเยอะ
แขนงคือแขนงแตกเนี่ยนะฮะคือผมไม่ได้นับยอดนะคุณผู้ชมคือนับแขนงเนาะ
ครับ ครับ
ท่านผู้ช่วย
ครับ
แค่แขนงแตกนี่ก็ถือว่าเพิ่มผลผลิตแล้วนะ
ครับ
แต่การเพิ่มหรือไม่เพิ่มคุณผู้ชมสังเกตได้ง่ายคือออกดอกแล้ว
ออกดอก
มีบางจุดบอกออกหัวออกลูกแล้วเหรอฮะ
ครับมีลูกติดมาด้วย
ลอง มีลูกติดแล้วนะฮะบางที่ โอ้ยนี่ ไวมากอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยสังเกตดูง่ายๆนะฮะ25 วันเมื่อก่อนเต็มที่แค่นี้ โอ้โหแล้วฉีดไปกี่หนนะเนี่ยท่านผู้ช่วย
สองครั้งนี้ครั้งที่สาม
เมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อกี้นี่คือครั้งที่3
ครับ ครับ
ฉีดเช้าๆอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะท่านผู้ช่วย โตไวไหม
ฉีดบางๆโตไวรักษาง่ายอ่ะครับ
ฉีดบางๆคือแตงโมอ่ะท่านผู้ช่วยครับผมถามนิดนึง คนก็ปลูกกันทั่วบ้านทั่วเมืองมันปลูกยากไหมท่านผู้ช่วยดูแลยากไหมแตงโมเนี่ย
ดูแลยากครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะถ้าเกิดปลูกอะครับท่านผู้ช่วย
โรค
โรคนี่สำคัญที่สุดเลย
ครับ
เช่นเป็นอะไรบ้างฮะท่าน
แมลงมันเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟ
เพี้ยไฟเพี้ยจักจั่น
เชื้อรา
เชื้อรา
ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่อะฮะที่ท่านผู้ช่วยผสมเมื่อสักครู่ในแปลงนี้เนี่ยผสมอะไรไปบ้างครับกี่อย่างอะถึง10 อย่างอ๋อ2อย่างเองเหรอ
สองอย่างครับ สองอย่าง
2อย่างเท่านั้น
ครับ
นะฮะก็คือพัดร้อยกับ
กับยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ไล่แมลง
ครับถ้าเป็นสมัยก่อนล่ะท่านผู้ช่วยกี่ตัวฮะที่กองอยู่ตรงนั้น
4-5 ตัว
<laughs> 4-5 ตัวนะท่านผู้ชมครับที่ต้องใช้แต่ละครั้งใช่ไหมท่านผู้ช่วย
ครับ
ลดต้นทุนไปเยอะไหมท่านผู้ช่วย
ลดต้นทุนไปเยอะ
ครับผม
ใช้ง่ายสะดวก
แล้วพอใช้ง่ายเสร็จแล้วเนี่ยยังได้ผลอีกด้วยนะท่านผู้ช่วยเนาะ
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้ยุเองโอ้ยนี่ฮะนี่คุณผู้ชม
รักษาง่าย
มันเกิด
ครับเนี่ย
แล้วนี่
ลูกติดออกมาด้วย
ติดลูกแล้วเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมโอ้นี่อย่างนี้สมบูรณ์ไหมถ้ามองกันสมบูรณ์เลยนะ
ครับสมบูรณ์ ครับ
อย่างนี้นะฮะ แสดงว่าดอกที่เขาออกมาเนี่ยได้ลูกหมดเลยนะท่านผู้ช่วยใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้
ไอ้นี่เป็นดอก
อันนี้เป็นดอกเฉยๆอันนี้จะเป็นลูกละ
มีลูกติดออกมา
เนี่ย
เลย
ดูแขนงอ่ะท่านผู้ชม
แขนงมันเยอะ
ครับนี่แค่แปลงอ่อนๆเนาะนะฮะแปลงอ่อนๆอู้ทั้งหมดนี่สวยจริงๆเลยนะฮะนี่เห็นแค่
สมบูรณ์ ครับ ไปดูข้างล่างอ่ะสวย
25 วันอ้าวไหนลองพาไปดูหน่อยฮะดังพาไปดูหน่อย
มันจะ ตรง
ครับ ที่ โอ้นี่ติดลูกแล้วว่ะติดลูกเยอะเลย
มีลูกติดออกมาด้วย นี่ติดลูกเยอะ
เนี่ย เริ่มติดแล้วเนี่ย ติดแล้ว แล้วแขนงนะดูติดแขนงถ้าตรงนี้มันออกไปใช่ไหมท่านผู้ช่วย
ครับ
ออกไปปุ๊บ
ออกไปมันก็จะมีลูกออกมาครับ
มันก็จะมีลูกอีก เนี่ยแตกมาตรงนี้อีก โอ้โห
ถ้าได้ประมาณสัก35 วันเนี่ยจะชนกันหมดเลย
มันจะมาอย่างนี้หมดเลยใช่ไหม
มันจะไม่มีที่เดินเลยแหละ
ตรงนี้จะไม่มีที่เดินเลย
ครับยอดมันน่ะ
โอ้โห
เยอะมากเลยนั่น
ท่านผู้ช่วยปลูกมา2 ปีแล้วเหรอครับ
หลายปีแล้ว 3-4 ปี
หลาย 3-4 ปีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะผมลืมถามคุณผู้ชมบ้านอะไรนะที่ท่านผู้ช่วยอยู่เนี่ยฮะที่เรายืน
บ้านสะคุน้อย
บ้านสะคุน้อย
ครับ
อ่ะฮะตำบล
ตำบลหนองหัวคูอำเภอบ้านผือ
จังหวัด
จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีคุณผู้ชมนะฮะอุดรนะอุดรนะฮะ โอ้โหแต่นี่ไปไวมากเลย
ครับ
สังเกตดูเกือบจะทุกต้นนะท่านผู้ช่วย
ไวมาก
ถ้าสังเกตออกดอกนี่ปกติ25 วันถ้าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้พัดร้อยเนี่ยออกดอกยังท่านผู้ช่วย
ก็ยังครับประมาณ
ยัง เต็มที่25 วันเมื่อก่อน
มันจะขนาดนี้ครับครับเมื่อก่อนจะอยู่ขนาดนี้
อยู่ประมาณนี้ อ๋อก่อนจะเจอพัดร้อยอยู่ได้ประมาณนี้ นะฮะแค่นี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันจะอยู่ประมาณนี้
มาแค่นี้
แล้วลงทุนไปก็สูงนะ
ครับ
ซื้อไปแต่ละตัวแต่ละตัวนี่
โอ้โห
แล้วเรื่องโรคเรื่องแมลงไม่ค่อยมีเลยนะทีนี้นะ ดูแลง่ายเลยเหรอฮะท่านผู้ช่วย คือถ้าผมลองนั่งกับท่านผู้ช่วยนะฮะ สังเกตดูนะฮะ ยอดเนี่ยนะฮะท่านผู้ช่วย เนี่ย จะสมบูรณ์มากแล้วขาวขนเยอะนวล นะฮะเนี่ยฮะแล้วใบจะดีมากนี่ฉีดไป3หนครั้งนี้ครั้งที่3ฉีดช่วงเช้าด้วยนะท่านผู้ช่วย มีแปลงอีกแปลงเห็นบอกว่าใช้พัดร้อยเหมือนกัน แปลงไหนฮะ
ที่อยู่ ไปอีก
ประมาณ
สัก3 กิโล
3 กิโลอันนั้นคือเก็บหรือยัง
ยังครับแต่ลูกมัน
เป็น
โตแล้วเท่า
ลูกประมาณไหนหัวไม่โป้งมือ
หัวไม่โป้งมือ
มีแล้วใช่ไหมฮะอันนั้นฉีดพัดร้อยไปกี่หน
4
4
3 4 หน
3 ถึง 4 หนแต่นี่คือ3 ครั้งนับได้คือ3 ครั้งนั่นคือประมาณ4 หนได้ถ้างั้น
เพราะว่า เอาเพิ่งเอายามาพร้อมกัน
พร้อมกัน
ฉีด
อ๋อก็แสดงว่าได้ประมาณนั้นก่อนหน้านั้นหน่อยนึง ถ้างั้นเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
ครับได้ครับ
ไปคุณผู้ชมครับ
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝัน
เฮียครับพัดร้อยขวดนึงครับ
ตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เพราะพัดร้อยขวดเดียวใช้ได้ตั้งแต่แช่เมล็ดพันธุ์จนถึงการเก็บเกี่ยว ที่สำคัญพัดร้อยเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิด เช่น ข้าว อ้อย ยางพารา ผักและอื่นๆอีกมากมาย รับรองใช้แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ
เกษตรกรถูกใจเมื่อใช้พลัสร้อย
ผมใส่พัดร้อยกับข้าวโพดครับ
ใช้พัดร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พัดร้อยกับถั่วงามไหมครับ สวยไหมครับ ยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ
ทนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันส
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปอีกแปลงหนึ่งนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราออกจากแปลงที่ท่านผู้ช่วยเจอกันละนะฮะคุยกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้สมบูรณ์มากเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเนี่ยท่านผู้ช่วยตามเราไปแล้วนะฮะกำลังนำทางเลยเนี่ยฮะความยากลำบากของเกษตรกรจริงๆนี่ดูนะฮะต้อง ใส่รถเข็นตามมอเตอร์ไซค์เอาน้ำมาอย่างนี้นะเนี่ยฮะต้องบอกเลยว่าเจอสินค้าที่เป็นเกษตรนะฮะใช้อะไรที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยอุดหนุนเถอะครับนะความยากลำบากครับนี่กำลังปลูกกันด้วยนะแปลงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับข้างๆนี้นะนะตรงนะครับนะฮะโอ้โหนะครับ ผมกำลังเห็นเลยนะฮะ นี่เด็กวิ่งเล่นเลย <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ช่วยกำลังพาเราไปอีกแปลงหนึ่งเห็นบอกว่างามมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูที่แปลงนั้นกันเลยครับ ติดเม็ดแล้วคือติดคือนู่น นะครับตรงนี้เรามาอีกแปลงหนึ่งนะครับท่านผู้ช่วยครับทั้งหมดนี่ถึงไหนอะท่านผู้ช่วยครับของท่านเอง
ก็นู่นก็
ไปนู่นเลยเหรอ
ต้นไม้
ต้นไม้นู่นไปนู่นเลยเหรอโอ้โหทั้งแถบได้เลยนะดูความเขียวนะฮะสมบูรณ์เลยนี่ฉีดไปกี่หนนะท่านผู้ช่วยครับ
สามกัน
สามเหมือนกันนะฮะดูสังเกตดูนะท่านผู้ชมฮะเนี่ยฮะเมื่อกี้นี่พามา
นู่น
ติดลูกแล้วนะฮะเนี่ยฮะลูกอย่างที่บอกโอ้โหนี่ติดข้อต่ออย่างนี้เลยนะ
ครับ
โอ้นี่เลยนู่นเลยโอ้ ดูสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะยอดนะคุณผู้ชมเนี่ยเหมือนกันกับที่แปลงเมื่อสักครู่นี่เลยท่านผู้ช่วยเนี่ยฮะ
ครับ
เนี่ยติดหมดแล้วนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงท่านผู้ช่วยติดอย่างนี้ไหม
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อันนี้ระยะเวลาของเขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้เดือนกว่า
กี่เดือนละ นี่เดือนกว่าเองนะ เดือนกว่าเนี่ยอีกกี่วันถึงจะได้เก็บฮะเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ไหม2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์นี่เห็นละ นะฮะอันนี้พันธุ์อะไรฮะเนี่ยท่านผู้ช่วยครับพันธุ์อะไรรู้ไหม
พันกินนารี
กินนารีเหรอฮะ
ครับ
กินนารีเนาะนะฮะดูสังเกตดูตรงนู้นนะฮะท่านผู้ชมครับมาตามมาเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยดูสังเกตดูจากยอดแล้วนี่ท่านใส่ปุ๋ยยังไงไปบ้างไหมแปลงนี้หรือว่าลองพื้นเหมือนเดิม
ใส่เหมือนกันรองพื้นเหมือนกัน
ครั้งแรกครั้งเดียวเลย
ลองสองครั้งครั้งแรกก็รองพื้นก้นหลุมแล้วก็กลบไปที่ร่อง
ครับ
โรยไปที่ใกล้ๆร่องแล้วก็ไถกลบอีกทีนึง
อ๋อคือโรยเฉพาะข้างๆนี่เองนะฮะไม่
ก็เสร็จครับ ครับ ข้างๆเนี่ยปุ๋ย
ได้ใส่เขาตรงๆปุ๋ยจะอยู่ตรงนี้ให้เขาหา
ครับปุ๋ยจะอยู่ตรงนี้ ค
รากเขาจะได้มาหากิน
รากเขาจะมาหากินเอง
แล้วท่านฉีดพัดร้อยนี่เป็นละอองฝอยเลยปะ
ครับฝอยเดินเร็วๆ
ไปแบบเร็วๆเลยนะฮะเป็นละอองฝอยเห็นบอกว่าใส่พัดร้อยเนี่ยใส่เกิน <laughs> ใส่เพราะอะไรอะท่าน ใส่ลงไปนี่ประมาณกี่ซีซีที่ท่านใช้เนี่ยต่อถังหนึ่งนะฮะ
20
โอ้โห
20เลย
คุณผู้ชม20ที่ถือว่าหนักมากนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ย มีเกิดอาการอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีนะ
ไม่มีนะเพราะว่าท่านต้องบอกตรงว่าที่ท่านใช้เนี่ยนะครับเกินนะฮะเกินผมขออนุญาตเหยียบตรงนี้นะฮะแต่ว่านะฮะส่งผลให้พืชมีอะไรไหมตอนนี้ผมต้องบอกตรงว่า
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการชมเอาแล้วก็ได้กันคุณผู้ชมถ้าหากว่าใช้แล้วเป็นแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะท่านผู้ชม
ครับครับ
นะครับเพราะอะไรถึงใส่อย่างนั้นนะเพราะว่ายังไงอยากให้งาม
เพราะว่าครับอยากให้งามเพราะมัน ดูมันก็น้อยมันไม่น่าจะ
มันจะเป็นยาเหรอใช่ไหมฮะมันจะเป็นยาเหรออย่างนี้ใช่ไหมฮะดูสังเกตดูเนี่ยฮะดูดิ
ครับไม่น่าจะเป็นยา ครับ เพราะบาง ยาบางตัวเขาใช้ตั้ง80-90 ซีซี
ยังไม่ได้ผลเลย
ครับ
แล้วไอ้น้อยๆมันจะได้ผลเลย
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยแมลงผึ้งอันนี้ผึ้งนะฮะเข้ามากวนแต่ไม่เป็นไร
ครับพึ่ง ครับ
นะครับเนี่ยฮะโอ้โหนี่ดูด้วยฮะอุ้ยยอดมันใบอ่อนแตกดีมากเลยแล้วนี่ท่านจะฉีดอีกไหมฮะเนี่ยท่าน
ก็ฉีดเหมือนกันแต่ห่างๆหน่อยครับก็ต้องยืดเวลา
ห่างๆเนาะ คือบางคนบอกว่าฉีด
สัก10 วัน
สัก10 วันเนาะแต่บาง
อันนี้ อาทิตย์หนึ่ง
ฮะอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะได้ฮะคุณผู้ชมครับสักอาทิตย์หนึ่งคือคุณผู้ชมถามผมเยอะนะฮะบอกว่า
สัก ครับ
ถ้าหากมันติดดอกอย่างเงี้ยฉีดได้ไหมเพราะพืชประเภทแบบนี้มันมีดอกตลอดนะท่านนะ
ครับมีดอกตลอดดอกตลอด
มันจะดอกตลอดแต่ไอ้ส่วนที่ดอกกับลูกเนี่ยมันต่างกันคุณผู้ชมสังเกตดูเนี่ยนะฮะ
ต่างกันลูกมันจะออกมาต่างหาก
ลูกมันจะออกมาใช่ครับ
จะออกมาติดมาเลย
ใช่แต่นี่คือเป็นดอกไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเกิดมันออกลูกอย่างนี้แล้วเนี่ยฉีดไปได้นะครับไม่มีผลอะไรแต่ขอให้ฉีดเช้าๆแล้วเป็นสเปรย์แบบละอองฝอยเนาะท่านเนาะ
ดอกครับ ครับครับ
อู้ตรงนู้นน่ะเนี่ยจับมือกันเต็มเลยอ่ะ อู้เนี่ยฮะดูสังเกตดูเนี่ยท่านผู้ชมครับดูนี่มาตามมาดูเลยครับสวยไหมคุณผู้ชมลองวิเคราะห์เอาเลยกัน นะฮะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตไปหาท่านผู้ช่วยนิดนึง
ครับ
ปุ๊บนะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยท่านผู้ช่วยเองเนี่ยก็ ทำแตงมาเหมือนกัน
ครับ
แต่พอทำแตงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปที่ไหนฮะร้านเกษตร
ร้านเกษตรบ้านผืออำเภอบ้านผือ
ครับแต่ก็ไปซื้อ
ครับ
2 3 4 5 ตัว
ครับ
อ่ะ
4-5 อย่าง 5 ตัว
4 5 อย่างนะมาผสมโรงกัน
ครับ
แล้วก็ทุนนี่สูงไหมตอนนั้น
สูงเหมือนกัน
ต่อขวดนี่ก็300 ถึง 400 บาท
ครับ
200 บาทกว่าก็มี หรือ500ก็มี
มี
ใช่ไหมฮะ
มีทุกราคา
มีทุกราคาผสมโรงกันใช้
ครับ
ถามนิดนึงท่านครับ ใช้พัดร้อยกับไอ้ที่เมื่อสักครู่นี่4 5 ตัวต่างกันไหม
ต่าง ก็ ย่นระยะเวลาใช้มันใช้ง่ายอะครับสะดวกกว่ากัน ไม่ต้องเสียเวลามาผสมหลายอย่าง ซื้อยาก็ไม่ต้องไปวิ่งไปซื้อ
มันตั้ง4 5ตัว
ครับ 4-5 ตัว
บางทีเราลืมซื้อจับใบมาก็วิ่งไปซื้อจับใบอีก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็ใช้ง่ายอะครับสะดวก
สะดวกนะ
ฉีดครับ
คือผสมน้ำเปล่าแล้วก็ถ้าเราใส่หนอนก็คือยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงเข้านิดหน่อย
ครับนิดหน่อย
แล้วก็ 2 ตัวจบเลย
ครับ
นะฮะแล้วฉีด ก็ถือว่าสมบูรณ์นะอย่างนี้นะท่านนะ
ครับ
ก็เหลืออีก 10% เหลืออีก
พอใจ
10% ก็ดูที่ผลแล้วกัน
ครับ
นะว่าจะขนาดไหนแต่จริงๆแล้วผลเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าดูเนี่ยดูจากคุณผู้ชมที่ทำแปลงเกี่ยวกับ
พอใจมาก
กับแตงนะผมว่าถ้าคนได้แบบนี้ก็ถือว่าพอใจมากนะท่าน
ลากออกมา
เนี่ยดูสังเกตเมื่อสักครู่นี้ฮะเมื่อกี้นี่แปลงเมื่อกี้นี่ก็รากนะนี่รากเขาครับเนี่ย
ขาวๆเนี่ยใช่หมด
ขาวๆนี่ใช่หมดเลยนะนี่ตามลายมาเลยนะฮะนะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์มากรากขาวดีมากครับคือคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกแตงอยู่ก็วิเคราะห์เอาแล้วกันนะฮะว่าอย่างเงี้ยสมบูรณ์ไหมนะท่านเนาะเพราะเราพูดเองไปก็เหมือนกับว่าจะเชียร์กันมากเกินไปดูรากนะครับคุณผู้ชม
ลาก
นะฮะ เนี่ยฮะโอ้โหนี่ดูใบเนี่ยเริ่มติดแล้วเมื่อกี้ถ้าแปลงเมื่อกี้นี่ก็อีกสัก
ครับ
อาทิตย์2 อาทิตย์เนี่ยอย่างนี้เลยนะ
ครับ
จะเป็นอย่างนี้เลย
อีก สักประมาณสัก10 วันเนี่ย
ฮะ
จะเข้ากันเต็มไปหมดแล้ว
เต็มเลยนะนี่เต็มเขียวหมดเลยนะโอ้โหเห็นแล้วมีความสุขจังเลยมีความสุขไหม
ครับ ลูกลูกก็เยอะครับสดใสดีมีความสุข
ลูกเยอะเนาะ แล้วนี่ ครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมครั้งแรกในการใช้
ครับ
นะครับ ผิดหวังไหม ท่าน
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับ
เห็นบอกจะซื้อใหม่อีกด้วย
<laughs> ถ้าหมดก็ต้องสั่ง
เห็นบอกว่าคนในหมู่บ้านเองเนี่ยมาดูแปลง
ต้องการ ครับ
เป็นไงฮะ อยากใช้
พออยากใช้อยากจะใช้เหมือนกันต้องเขาลองเขาถามดูเขา
เหรอ ครับ
สั่งยังไงเขาบอกผมก็สั่งทางไปรษณีย์โทรศัพท์ครับ
ไปรษณีย์ เนื่องจากว่าที่อำเภอบ้านผือคุณผู้ชมฮะยังไม่มีร้านเกษตรเพราะว่าผมมาที่นี่ครั้งแรกนะฮะเพราะว่าผมไปทำตลาดแถวจังหวัดพิษณุโลกสุพรรณบุรีนะฮะพิจิตรนะฮะแถวมุกดาหารทั่วไปแต่ว่าอุดรธานีเนี่ยผมเพิ่งมาครั้งแรกนะฮะในการมาถ่ายทำรายการทีวีแต่ซึ่งรายการทีวีของเราเนี่ยนะฮะออกอากาศเนี่ยทั่วประเทศแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกด้วยแต่มีคนสั่งซื้อเนี่ยเยอะนะฮะแต่ผมก็มาตามรายชื่อที่สั่งมาแล้วก็มาเจอท่านผู้ช่วยตรงนี้
ครับ
เนาะท่านผู้ช่วยครับก็ ถือว่าดีใจนะท่านเนาะนะฮะมีความสุขไหมอย่างเงี้ยครับท่าน
ครับมีความสุข
อือฮึ ถ้าผมถามนิดนึงว่าพัด100 900 บาทตอนนี้ ซื้อขวดแถมขวดแพงไหม
ไม่แพง เขาเพื่อนเพื่อนเขาก็ถามเลยคุ้มค่าขอแบ่งสักขวดที่ได้
ขอแบ่งสักขวดดินะ
ผมบอกเดี๋ยวเราผมลองดูก่อนทีนี้
ขอแบ่ง อ่าฮะปีนี้ขอให้เต็มเต็มก่อน
ถ้า ครับ ขอให้ใช้
นะฮะ
ให้คุ้มค่าก่อนให้
ให้มันคุ้มค่าก่อนใช่ไหมคือ
ทดลองก่อน
ขอให้แบบ
ครับ
คือซึ่งตรงนี้เป็นขอบแรก
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ท่านผู้ช่วยได้ใช้นะฮะกับแตงเนาะ
ครั้งแรก ครับ
ถ้าได้อย่างนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์
สมบูรณ์
อยู่ใน 90% คุณผู้ชมฮะไม่
ครับ
100% เนี่ยไม่เป็นไรนะฮะก็ท่านผู้ช่วยเองก็ยังมีอะไรที่ติดอกติดใจอยู่นิดหน่อยก็คือในเรื่องของลูกแค่นั้นเองเนาะ
ครับ
นะฮะว่าจะออกมาได้ขนาดไหนแต่สังเกตดูจากต้นนะฮะดูจากเครือ
ถ้าต้นสมบูรณ์อย่างนี้ผมว่า100%
คือ
ได้ผล
คนที่ตอบก็คือน่าจะเป็นท่านเอง
ครับ
นะเพราะทำแตงมานาน
ครับ 100%ถ้าต้นสมบูรณ์อย่างนี้ลูกออกมา
ท่าน ครับผมก็มั่นใจเลย
ครับ
นะฮะ
สวย
เนาะ
ผิวก็สวย
ผมเห็นแล้วผมก็มีความสุขจังเลยนะทั้งหมดกี่ไร่ฮะท่านฮะทั้งหมดตรงนี้ในแปลงนี้
ตรงนี้ก็10ประมาณ18 ไร่
18 ไร่นะท่านครับ
นู่นอยู่ถึงป่าอ้อย
คิ้วเลยนะ ทำคนเดียวเหรอเนี่ยท่าน
ก็สองคน
2 คนกับแม่บ้านนะ
ครับสองคน
แม่บ้านไม่ยอมออก
<laughs>
<laughs> ไม่กล้า2 คน
แต่เพื่อนเขาเอาแรงกันแบบว่าช่วยกันไปเรื่อยๆ
คือรับจ้างเอาแรงกันเขาเรียกว่าลงแขกกัน
แต่ละแปลงครับ ครับลงแขก
นะฮะ
วันนี้มาทำของเราพรุ่งนี้ก็ไปทำของเพื่อนไปเรื่อยๆแปลงนี้ของเพื่อน
ครับ ครับผม แล้วนี่ส่งไปที่ไหนฮะท่านฮะส่งไปที่ไหน
ที่ละ ตลาดเมืองทองอุดร
ตลาดเมืองทองที่อุดร
ครับพ่อค้า
นะฮะ
ตลาดเมืองทอง
โอ้โหคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่อุดรธานีนะฮะก็ถ้าหากว่าอยากจะกิน เรียกว่าแตงโมที่ไม่มีสารพิษ
ครับ
นะฮะคือแปลงของท่านผู้ช่วยก็ไปขายที่นี่ไหนนะตลาดเมืองทอง
ตลาดเมืองทอง
นะฮะก็ไปหาซื้อได้นะครับเพราะแตงแปลงนี้แล้วก็แปลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเชื่อ 100% ครับว่าผ่ากินตรงนั้นได้เลยนะครับท่านผู้ช่วยครับฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมครับที่ชมรายการอยู่บ้างยังไม่กล้าใช้พัดร้อยเลยท่านครับอยากจะฝากอะไรบ้างครับท่านครับ
ก็อยากจะให้ทดลองดูครับเพราะว่าผมก็เคยใช้เพิ่งเคยใช้
ครั้งแรก
ครับครั้งแรกก็อยากจะ ขอแนะนำลองใช้ดู เผื่อจะ
แต่งามอย่างเงี้ย
<laughs> งาม
<laughs> ซึ่งงามงามงามต้องบอกว่างามจับใจจริงๆคุณผู้ชมนะฮะสิ่งที่ได้มาสังเกตได้ง่ายๆนะฮะรากนะฮะดูจากรากเนี่ยรากสมบูรณ์นะฮะเครือสมบูรณ์แล้วดอกสมบูรณ์แล้วก็ติดลูกด้วยนะฮะสังเกตได้ง่ายเลยนะฮะเนี่ยลูกออกมาตลอดเลยตอนนี้เนาะเนี่ยดูเครือไปนี่เลย
ครับสมบูรณ์ ครับ
นะฮะไปได้ทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้โอ้โหครบถ้วนจริงๆคุณผู้ชมนะไม่ผิดหวังจริงๆที่ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานีเห็นบอกว่า อุดรเองเนี่ยก็มีคนใช้เยอะแยะมากมายเลยท่านครับ
ครับ
นะฮะถ้าผมมีเวลาผมจะอยู่ที่นี่อีกสักหน่อยนะฮะเพื่อที่จะตามล่าหาผู้ใช้พัดร้อยกันเพื่อจะนำภาพดีๆไปฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะเอาละวันนี้ผมขอบคุณท่านผู้ช่วยก่อนที่พาเราเดินทางมานะสองแปลงเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับถ้าหากสนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยแล้วก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับผู้ช่วยครับมีคนผู้ชมเนี่ยนะฮะดูรายการเราอยู่เยอะ
ครับ
นะฮะอยากจะ มีเบอร์ติดต่อให้กับคุณผู้ชมบ้างไหมท่านผู้ชม
มีครับ
บอกเบอร์โทรได้เลยครับ ครับ ครับ
082-112-2944
2944นะครับท่านผู้ช่วยนะฮะเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านหน้าจอแล้วคุณผู้ชมครับเอาละเวลาหมดแล้วครับขอบคุณท่านผู้ช่วยมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงฮะสมบูรณ์ตามชื่อเจ้าของไหมครับนะฮะชื่อเจ้าของไร่คือคุณพี่สมบูรณ์หรือท่านผู้ช่วยสมบูรณ์นะฮะได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยของเรานะฮะก็ถือว่าผมบอกได้เลยว่า นะฮะคงได้รับคำตอบจากผู้ช่วยสมบูรณ์ได้เป็นอย่างดีนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่ปลูกผักปลูกพืชต่างๆอยู่ตอนนี้นะครับหวังว่าคงได้รับคำตอบจากผู้ช่วยสมบูรณ์ได้เป็นอย่างดีในการตัดสินใจนะฮะได้ใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยกันนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเลยนะฮะสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยเดินทางมากว่า4ปีแล้วคุณผู้ชมนะที่นั่งชมรายการของเราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับผมอยากจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าใช้เถอะครับคุณผู้ชมนะ900 บาทซื้อ1ขวดแถมฟรี1ขวดเราการันตีกันวันนี้ผมไม่ยุแยงตะแคงรั่วอะไรที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ซื้อของซื้อของซื้อของพัดร้อยนะเพราะอย่างที่ผมเรียนสม่ำเสมอว่านโยบาย ของทางบริษัทเราคือช่วยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นลดต้นทุนนะฮะคำถามทุกคำถามที่ผมถามแทนคุณผู้ชมไปนะฮะสำหรับนะเคสต่อเคสเนี่ยผมเชื่อว่ารายการเกษตรแบบนี้นะครับมีมากมายเลยทีเดียวทางหน้าจอวิทยุอยู่นะฮะหรือว่าทางหน้าปัดวิทยุหรือแต่ทางหน้าจอโทรทัศน์ก็แล้วแต่นะครับเยอะเลยคุณผู้ชมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดูรายการดูตัวเองในโทรทัศน์ก็เหมือนกันครับพอแวบไปนะฮะเปลี่ยนอีกช่องหนึ่งก็มีอีกแล้วนะฮะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างนี้นะฮะโอ้โหผมก็ไม่ขอเอ่ยนะแล้วก็ไม่ขอโจมตีกันกันและกันในเรื่องของนะการโฆษณานะแต่วันนี้เนี่ยถือว่าพัดร้อยไม่ใช่เป็นการโฆษณาก็แล้วกันคุณผู้ชมเป็นการแชร์ประสบการณ์ว่านะครับใครเอาไปใช้บ้างแล้วใช้ได้ผลขนาดไหนผมและทีมงานก็จะเดินทางไปที่นั่นไปเจอกับพี่น้องเกษตรกรที่เคยใช้แล้วก็ตามไปดูว่าใช้ต่อเนื่องหรือไม่หรือเคสใหม่ๆที่ผมเดินทางไปแล้วเนี่ยเขาใช้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างได้ผลมากน้อยขนาดไหนผมตามไปถึงที่เลยนี่คือความการันตีหรือการการันตีให้กับคุณผู้ชมได้ตัดสินใจใช้สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยกันครับคุณผู้ชมเอาละผมคุยมาก็ยาวนานพอสมควรแล้วเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันอย่าลืมไปกดไลค์กันเยอะๆใน Facebook ด้วยหรือติดตามย้อนหลังกันได้ที่ Facebook / เกษตรติดจอด้วยนะครับรายการทีวีของเราดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ